นางนวรัตน์ทรงสวัสดิ์ชัยประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยพร้อมด้วยสภาองค์การนายจ้างสิบห้าสถาสิบห้าสภาด้วยกันไปยื่นหนังสือคัดค้านในประเด็นที่บอกว่าจะมีการปรับค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาทพร้อมกันทั่วประเทศอะค่ะตามนโยบายของทางรัฐบาลคุณนวรัตน์บอกว่าอัตราดังกล่าวเนี่ยมันสูงเกินควรไปไหมถ้าปรับขึ้นสี่ร้อยบาททั่วประเทศเนี่ยเดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการลงทุนภายในประเทศนะโดยเฉพาะอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมซึ่งปัจจุบันประเทศเราเนี่ยยังคงผันผวนในเรื่องหลายๆด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินบาทเรื่องของราคาพลังงานรวมถึงมาตรการกีดกันทางการค้าระหว่างประเทศซึ่งข้อเสนอในการยื่นคัดค้านการปรับค่าแรงขั้นต่ำในครั้งนี้ของประธานสภาและคณะมีสาระสำคัญก็คือเห็นควรให้ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำที่สอดคล้องกับปัจจัยทางเศรษฐกิจของแต่ละจังหวัด ก็คือก็เป็นไปตามว่า
ค่ะ
ก็ให้อนุกรรมการแต่ละจังหวัดอะพิจารณาก็น่าจะเป็นเป็นไปในทางเดียวกันนะคะซึ่ง ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ขึ้นทั้งหมดนะเพราะว่าเขาบอกว่าให้พิจารณาจากทักษะฝีมือของแรงงานเป็นหลักค่ะ
อืม
ทักษะดีค่าแรงสูงหน่อยทักษะน้อยก็ค่าแรงน้อยหน่อย นอกจากนี้ยังเสนอความเห็นว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยสนับสนุนมาตรการทางภาษีและค่าครองชีพเพื่อส่งเสริมให้แรงงานมีทักษะฝีมือที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดค่ะโดยสภาองค์การนายจ้างจะนำหนังสือคัดค้านการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนี้ไปเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต่อไปด้วยดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยฝีมือแรงงานนะคะเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากแต่เราอาจจะต้องไปเช็คตลาดกันสักหน่อยว่าตอนนี้ตลาดแรงงานของเราเนี่ยเขาต้องการทักษะอันไหน
อืม อะไรบ้าง อืม
พี่น้องแรงงานเองก็ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ในการ up skill หรือว่าเพิ่มทักษะของตัวเองเข้าไปนะคะจะได้มีคนจ้างแล้วก็จะได้แรงงานที่สูงขึ้นด้วยค่าแรงอ่ะเพราะไม่งั้นเนี่ยข้อนี้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นายจ้างจะเอามาเอาเปรียบเราได้นะคือจะใช้คำว่าเอาเปรียบก็ไม่ได้ซะทีเดียว
อืม
เพราะว่ามันเป็นธรรมดาที่ถ้าเราเป็นนายจ้างเราก็อยากได้ลูกจ้างที่มีทักษะฝีมือดีไม่ใช่ทักษะฝีมือเพียงด้านเดียวถ้าลองเราเป็นนายจ้างเองคนนี้เก่งด้านเดียวแต่คนนี้เก่งสองด้าน
อืม
เป็นเราเราก็เลือกคนเก่งสองด้านนะ
เขาก็ห่วงเรื่องของย้ายฐานการผลิตเหมือนกัน
ใช
ถ้าป่รับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
พอปรับคือ
ต้นทุนทุกอย่างมันก็ปรับขึ้นไง
แล้วก็ เอสเอ็มอี จะได้รับผลกระทบเยอะที่สุดนะคะเนื่องจากว่า
อืม
เอส เอ็ม อี เองเนี่ยตอนนี้เขายังใช้แรงงานคนเป็นหลัก
อืม
พอใช้แรงงานคนเป็นหลักปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นมาผู้ประกอบการจะต้องแบกรับหนักขึ้นเพราะจะให้ไปขึ้นค่าสินค้าเลยก็ไม่ได้กระทบผู้บริโภคกลัวผู้บริโภคจะไม่ซื้อ
อืม อืม